สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นเป็น Airi นะครับผมในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆ อันนี้ก็อยู่ในโหมดธรรมดานะครับ โอเคก็จะมารีวิว Airi ด้วยนะว่า buff มาเก่งขึ้นหรือเปล่าหรือว่า เหมือนเดิมนะครับ เห็น buff มานิดเดียวจริงๆนะ
เบื้องหน้าข้า
buff passive นะครับ ให้แรงขึ้นเนาะ
จะจางหายไป
ก็เกมนี้ชวนเล่นกับมูรานะครับ ขอออกเป็นรองเท้าเกราะเนาะ เพราะว่าตรงข้ามแบบซีซีก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่ผมเล่นมาแล้วมันก็แรงขึ้นนิดนึงนะ แต่ว่า
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
จะต้องบอกว่าไงดี มันก็ต้องพึ่งดาบแดงอยู่ดีนะครับ มีสกิลผมด้วยวะ เอาดีตีสดอะเอาดิ
เงามืด
เอาดิสามร้อยอะสามร้อยเก้าสิบเอ็ดอะเอาดิ
เป้าหมายถูกสังหาร
เอาดิตีสดเลยอะแต่ว่ามันก็ยัง trade ค่อนข้างเก่งอยู่นะเพื่อนๆ ถ้าแบบวัดกันตรงๆอ่ะยัง trade ค่อนข้างเก่งอยู่เนาะ เพราะเกมนี้ผมว่าน่าจะเจองานยากนะฝั่งข้ามน่าจะค่อนข้างตึงนะครับ ไม่รู้เห็น skin ลอเรียวแม่งเทพอ่ะ แล้วก็มูราด skin ก็เฟี้ยวนะ
การทำตามวิถีแห่งนินจาไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ
เอาตึงไว้ก่อนนะครับ โอเคมูราดเราได้มาคิวหนึ่งเนาะ
แต่มันคือความเชื่อ
วิ จบบทโอเค เฮ้ยถือว่าเพื่อนเป็นค่อนข้างเป็นงานเนาะ
หมอกเบื้องหน้าข้า จะจางหายไป
โอเคนะคอสมาแล้วนะครับ โอเคฟาร์มไปก่อนเนาะ ก็ยังใช้ของอยู่นะครับสำหรับ Airi เนาะ ถึงจะแรงมันก็แรงขึ้นมานิดเดียวจริงๆนะ
การทำตามวิถีแห่งนินจาไม่ใช่เพียงความ
ตอนนี้มูราดประมาณตังประมาณเก้าร้อยนะครับ เดี๋ยวมา
ความเชื่อ
เคลียร์กลางนิดนึงนะเพื่อนๆ
เรียวนะอิคาริ
นี่ละตบไปหนึ่งทีล่วงเลยนะ มูราดหมดนะเมื่อกี้นี่ ชัดเจนเนาะเพื่อนๆ รอเรียวก็ skin ค่อนข้างแบบเฟี้ยวมากเนาะ เดี๋ยวกลับเลนนิดหนึ่งนะครับ
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
ก็หลักๆ Airi นะผมก็ มันไม่มีอะไรมากนะ ถ้า skill หนึ่งโดนบ่อยๆมันค่อนข้าง โหดเลยนะเพื่อนๆ
ไม่อยากจะเชื่อถอย ดังสายลม
อย่างเช่น skill ผมก็ไม่โดนแล้ว skill หนึ่ง อ้าวเรียบร้อยดิ เรียบร้อย ตูดขาดไป ผมว่ามันก็แรงขึ้นนะ แต่ว่ามันแรงขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตรงกลางเมื่อกี้โดนสามตัวนะเพื่อนล่วงเลยนะครับ
ปีศาจ
อยากให้ จี เอ็ม บัฟเยอะกว่านี้นะครับ
หวังว่าสักวันหนึ่งหมอกเบื้องหน้าข้าจะจางหายไป เงามืด
ถอยนิดนึงนะ โดนสามตัวเลยนะครับ เกือบไม่รอดนะเมื่อกี้นี้ แล้วผมไม่มีฟิกด้วย ช็อตกล้าเล่นไปนะ แต่เบิร์ดไม่ตายเนาะ เหมือนผมจะโดนแล้ววะ ถอยก่อนนะครับ แต่ดีนะ ทำ ทำเวฟคลิปไปแล้วเนาะ เดี๋ยวรีบกลับ รีบกลับนิดนึงนะ
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคตที่สดใส
โอเคออฟออฟผมมาละ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ดังสาย
An enemy has been defeated.
โอเค เดี๋ยวไปเคลียร์กลางนิดนึงเนาะ ล่างก็ป้อมจะแตกแล้วนะครับ
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
ได้เทลมานะเพื่อนๆ
ดาวกระจายปีศาจ
เคมูลาดอยู่บนนะครับ เดี๋ยวเคลียร์กลางนิดนึงนะเพื่อนๆ แลกเลยผมแลกกลางเลยดีกว่าวะ ผมแลกกลางเลยนะครับ
ข้าจะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคต
บนก็ปล่อยแม่งมันนะ
ถูกโจมตี
เอาแล้วเขาไอ้นี่ด้วยนะ แล้วเขาไม่ตีบนด้วยนะเพื่อนๆ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอ้ยแต่ว่าน่าจะแตกอยู่ ถ้ามูลาดไปผมน่าจะเอาบนคืนนะครับ
ถอย นินจา
เกล่างประมาณสี่ตัวปะ
ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ แต่มันคือความเชื่อ
An enemy has been defeated.
โอเค น่าจะเอาบนคืนเนาะ
An ally has been defeated.
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
แลกๆกันไปนะครับ
Your team has destroyed a tower.
มังกรทะยาน
อุ้ย ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเคลียร์กลางนิดนึงนะครับ มาลอดช็อกเนาะ
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพัง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคล่วงเลยนะครับ มาลอดเรา เดี๋ยวเคลียร์กลางนิดนึงนะเพื่อนๆ
รวมตัว
สกิลหนึ่งไอดีค่อนข้างแรงเลยนะครับ
การทำตามวิถีแห่งนินจาไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ แต่มันคือความเชื่อ
อุ้ยโดนแม่ง
ถอยมันกำลังเรียกหาข้า
กลับนิดนึงนะเพื่อนๆ
An ally has been defeated.
หยาดเหมือนจะเล่นเล่นมาล่างละ ถ้าผมมีแข็งอยู่อะแต่ไม่รู้จะเทรดได้หรือเปล่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดังสายลม
โอเคกลับบ้านนิดนึงนะเพื่อนๆ
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
ตังค์ผมค่อนข้างเยอะเลยนะ เยอะออกเยอะฟนาคอสอีกนี่หว่า โอเคลุยกันต่อครับ จริงๆทีมเราก็เป็น late game เนาะหยาอย่างเงี้ยไอรีเงี้ย late game นะครับ
ไม่มีใครสามารถฝ่าฝืน
ผมบอกเลยถ้าได้เล่นนะมันแน่
เพียงลำพังได้ เร็วนะอิคาริ
ขอที่นึงโหไม่ทันอะ ได้กลางไหม ถอยนิดนึงครับเดี๋ยวผมเคลียร์ล่างนิดนึงนะ
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
กลางโอเคเราเลี้ยวสดไปหน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตามวิถีแห่งนินจาไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
โอเคได้อยู่นะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที ได้เลย
นาคอสจะเข้าหลังนะ
กำลังไป
โอเคถอยนิดนึงนะเพื่อนๆ โอเคสวยสวยเลยสวยเลย ผมฟันไม่ถึงว่ะ
รวมตัวได้เลย
ดังสายลม
ถอย ถอย
เฮ้ย
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
โดนมั้ยนะ เอาโดนดิ เรียบร้อย
ดังสายลมพลังของมันกำลังเรียกหาข้า
ช่วยช่วยโลไม่ทันนะ
จะไม่มีใครหยุดยั้งข้าได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถอยนิดหนึ่งนะครับ ตายปะโอเคสวยนะ
ดังสายลม
โอเคลุยกันต่อนะครับ
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟันกระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
จริงๆเกมนี้ผมออกอ้อออกตัดเลือดเลยนะเนี่ย
โจมตี นาครอ
ได้ไหม เดี๋ยวดักตรงนี้นิดนิดนึงดีกว่า
การทำตามวิถีแห่งนินจาไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ แต่มันคือความเชื่อ เงามืด จะไม่มีใครหยุดยั้งข้าได้
โอเคได้เนาะได้มาสองนะครับ โอเคได้สามเลย ค่อนข้างคุ้มเนาะเพื่อนๆ
รวมตัว ได้เลย โจมตี โจมตี Dark Slayer โจมตี Dark Slayer
อุ้ยรอเลี้ยวรอเลี้ยว
พลังของมันกำลังเรียกหาข้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคดาบแดงผมได้ละ เฮ้ยเพื่อนไปเล่นเยอะเกินใจเย็นดิ กำลังไปนะแป๊บนึง เพื่อนเล่นลึกไปอ่ะแต่อย่าเล่นได้นะข้างในโอ้โหนัวจัดนะผมว่า ต้องได้มาปะ
ดังสายลม จะไม่มีใครหยุดยั้งข้าได้
เก็บสามไปตึงๆเนาะเพื่อนๆถือว่าแรงขึ้นนะครับผมว่าเนาะ แต่แต่มันก็ต้องพึ่งดาบแดงอยู่ดีนะครับ เนาะอย่างไอ้นี้ก็ต้องเดทเกมอยู่ดีนะเพื่อนๆจบได้เลยปะเนี่ย เทลเกิดเนาะ ผมว่าน่าจะจบได้นะผมว่า
ข้าจะนำพาเกาะมังกรทะยาน
โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Airi นะ buff passive มานะครับผมแรงขึ้นนิดหน่อยนะครับผม นิดหน่อยจริงๆนะโอเค แต่ว่าผมเห็นใน rank ก็ยังเล่นกันอยู่นะครับสำหรับ Airi เนาะ แต่อาจจะเล่นไม่เยอะสักเท่าไหร่นะประมาณนี้นะครับ เออเดี๋ยวถามอีกว่าเอ้ยทำไมออกดาบดูดเลือดผม test item เนาะจริงๆมันดูดไม่ค่อยแรงหรอกครับ
จะเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความตั้งมั่นของข้าในการต่อกรกับความมืด
ผม test item ไม่เฉยเนาะ โอเคประมาณนี้นะผมก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะเพื่อนๆ โอเคถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย